สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมภัยพิบัติทางธรรมชาติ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  เฮ้ย เขาทำอะไรกันอ่ะ เขาเต้นกันเหรอ ขอดูด้วยสิ เขาอยู่ด้วย เฮ้ย พี่รูปนี้ทำหน้าปกสวยเหมือนกันนะเนี่ย ด่านต่อไปก็จะเป็นสำนักงานใหญ่ขนาดย่อมนะครับ สวัสดีพี่สาว คนพูดภาษาจีนได้ไหม ที่พวกเรา อ๋อเขาคุยกันนะครับ งาม หวัดดี หวัดดีครับ <laughs> ทักทายหน่อย สวัสดีครับ ทุกคน อืม มาดูกันว่าเราจะเจออะไรนะครับ ผมจะไม่ขึ้นไปนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ ฝนกดอยู่ภายในอาคาร ชิบหายแล้ว ไม่นะ เรือผมลดเรื่อยๆเลย ไม่ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาใน ในอาคารแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ถล่มทลายชิบหายแล้ว ผมจะขึ้นไป ไม่ มันหักแล้ว มันแตกแล้ว สะพานพังแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่สะพานเขาเรียกอะไร บันได เออ บันไดขาดแล้วตอนนี้ เอาไงดีเพื่อน ไม่ เอาไงดี ตอนนี้ อยู่ตรงไหนก็ไม่ปลอดภัย อยู่อาคารก็ไม่ปลอดภัย เพราะว่าอาคารจะถล่มครับ ส่วนอยู่ข้างนอกก็ยิ่งไม่ปลอดภัยไปใหญ่นะครับ เอาง่ายๆคืออยู่ตรงไหนก็ไม่ปลอดภัย ชิบหายคุณโดดลงมา ผมตาย ตกที่สูงตายครับ โอ้ย ผมรีบไปหน่อย อืม ขออยู่กับสาวๆหน่อยละกัน อุ้ย อันนี้น่ารักนะเนี่ย ขออยู่ด้วยนะ เขาก็มัวแต่เต้นนะครับ เสียดายนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราพลาดไปแล้ว โอเค โหมีคนรอดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เป็นสิบคนเลยอะ แต่ว่าแต่คนนี้เกือบตายเนี่ย เลือดเหลือนิดเดียวเอง แต่แต่เขาเต้นยังไงวะผมเต้นไม่เป็นอะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์นะครับว่าไอ้กดเต้นนี้มันกดตรงไหนครับหรือว่าเราจะต้องซื้อเสียตังค์หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะเสียตังค์นะ ต่อไปเป็นเซนทรัลเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้เราต้องรอด ทำไมมันเขียนว่าเซนทรัลเซิร์ฟอะ ตอนแรกเซนทรัลก็คิดว่าเป็นห้างอะไรพวกนี้ครับ อ๋อเป็นชายหาด เหมือนจะเป็นพายุทรายนะครับ เสียงแบบนี้พายุทรายแน่ๆ ไม่ต้องสืบเลย นั่นไงจริงด้วยเป็นพายุทรายครับแต่อันนี้ง่ายไม่ยาก อันนี้ง่ายครับ ส่วนใหญ่จะรอดกัน พายุทรายหลบวัตถุบิน ผมง่ายๆฮะแค่หลบวัตถุ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับแต่ขอสร้างสรรค์นะ โอเค โห มองแล้วไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยผมว่าทรายเข้าตาผม ผมจะแสบตาหน้าดูครับ พายุทรายนี่รุนแรงจริงๆ รุนแรงมาก ตอนนี้ บ้านเมืองกำลังถล่มทลาย เพราะภัยพิบัติทางธรรมชาตินะฮะ โอ้โห ไม่เหลือแล้วนะ บ้านไม่เหลือแล้ว คนน่าจะตายกันเยอะอยู่ โอเคครับผมรอดฮะสบายมาก ชิวๆเลย ไม่ได้ไม่แทบจะไม่เสียเลือดเลยด้วยซ้ำครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นหนอนนะฮะทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เศร้าอะไรลูก เศร้าอะไร ไปด้วย น่าจะเศร้าอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ต่อไปเป็นสำนักงานใหญ่ขนาดย่อมอ่ะ ที่เดิมนี่หว่า ที่เดิมมาเล่นตาแรกเลย อุ้ยสาว หอมแก้มสาวเลยครับ แล้วก็จูบจูบ จูบสาวด้วย <laughs> อย่าเรียกว่าจูบเรียกว่าสิงร่างเลย <laughs> ผมว่าเหมือนสิงร่างซะมากกว่าครับ ภูเขาไฟระเบิดหลบไปจากภูเขาไฟ อันนี้ก็ยาก อันนี้ก็ง่ายนะ ไม่ไม่ยากนะครับ อุ้ยเขาเขินน่ะอุ้ยเขาเขิน เราต้องพิมพ์ไปแล้วล่ะ เขาเขิน มันเป็นรูปเขินหรือเป็นสัญลักษณ์เขินหรือว่าสัญลักษณ์ยักษ์ยิ้มวะ หรือว่าเขาเป็นผู้ชาย เขิน เขิน เขินเหรอ เขาเขินจริงป่ะ เขิน <laughs> เขาบอกว่าอืออือ สวัสดีเขาสวัสดี ไม่ไม่ใช่คนละคน กินอะไรวะกินเอฟ กินเอฟคืออะไรวะ เขาไม่ใช่คนละคนนี่หว่าผมอ่านอ่านผิด ครับ เป็น คนอะไรวะ เป็นคนไทยครับเป็นคนไทย <laughs> อะไรครับเนี่ย เป็นคนไทย ครับเป็นคนไทย จะรั่วตัวเองวะ วิธีการจีบสาวผมเป็นคนไทย โว้ มีคนรอดน้อยเนี่ยตาเนี้ย ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนี่หน้าปกเลยฮะ สวยเลย